ฮัลโหล
กฤษณา พินทูโทรมานะ ค่ะเดี๋ยวฉันออกไป
ว้าพี่คะ พระเอกของพี่น่ะมาทันเวลาพอดีเลยนะ
เดี๋ยวนี้จันจันฉันจะพูดมากเกินไปแล้วพอได้แล้วนะไม่งั้นจะโดนกฤษณาเอาน้ำสบู่กรอกปากรู้ไหม โอเคค่ะพี่พี่รู้ดีกฤษณาจ้ะ เธอจะต้องชนะแน่นอน
โชคดีนะ ขอให้ลูกได้ชัยชนะ
ขอพูดหน่อยได้ไหม
ได้สิ
วันนี้ใบหน้าคุณดูมีความมั่นใจ พอเห็นแบบนี้แล้ว ผมก็เดาออกเลยว่า ผลจะเป็นยังไง
เพราะว่าคุณอยู่เคียงข้างฉันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจอเบสวัสดีค่ะ
กฤษณา เรามาทันเวลาพอดี
คุณกฤษณา พวกเขาเรียกคุณเข้าไปแล้วนะครับ
ไปเถอะ <laughs>
กฤษณา คุณจะชนะศึกครั้งนี้ คำอวยพร และความรักของผมจะอยู่กับคุณ
ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักคณะกรรมการ นี่คุณราจีฟชามา เขาเป็นทนายอาวุโส และคุณศรีประกาศยาดาว อดีตนายกเทศมนตรี ก่อนที่เราจะเริ่มการสอบสวน ทุกคนต้องฝากโทรศัพท์มือถือ ข้อกล่าวหาที่มีต่อกฤษณาราชอยู่ในเอกสารด้านหน้าของพวกคุณ เริ่มการสอบสวนได้เลยครับ
ทุกวันนี้ เราอ่านเรื่องอื้อฉาวใหญ่โตในหนังสือพิมพ์และในโทรทัศน์ผมได้เห็นข่าวแบบนั้นทุกๆวัน และเอกสารชุดนี้ได้กล่าวถึงสิกาถากูลเรื่องแบ่งขายที่ดินให้กับพินทูซิง ในรูปแบบที่ผิดกฎหมาย หลังจากได้อ่านแล้ว ผมก็สรุปได้ว่า ขนาดพวกนักต้มตุ๋นตัวฉกาจ ยังมีเล่ห์เหลี่ยมไม่เท่ากับคุณ
คุณยาดาว
หืม
บอกเราตรงๆดีกว่า คุณพยายามบอกอะไร
พวกคนทุกคน คงได้ยินเกี่ยวกับกฤษณาราชมาเยอะว่ากฤษณาราชจะไม่ยอมเซ็นเอกสารใดๆ จนกว่า เธอจะเห็นและได้อ่านเอกสารทุกๆหน้าอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว
ใช่ครับคุณยาดาว ผมได้ยินเรื่องนี้บ่อยๆและ เมื่อไหร่ที่มีโอกาสเนี่ยผมจะ พูดยกย่องเธอในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
แต่ผมไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่ง เรื่องเอกสารที่ดินของพินทูซิงคุณเซ็นอนุมัติโดยที่ไม่อ่านรายละเอียดเลยได้ยังไง นั่นก็หมายถึงเธอรู้ดีอยู่แล้วว่าที่ดินนั่นเป็นของรัฐบาล และมันถูกสิกาถากูลครอบครองอย่างผิดกฎหมาย และในเมื่อเป็นสามีของเธอเองเธอก็เซ็นโดยที่ไม่อ่านเลย
สิ่งที่คุณพูดมานั้นนะ มันไม่เป็นความจริงเลย ฉันเห็นด้วยว่าฉันทำผิดไป แต่ข้อกล่าวหาของคุณ ที่ว่าฉันเจตนาทำทั้งหมดนั้น ไม่มีมูลความจริงเลย
พี่ชาย ช่วยอะไรผมหน่อย
มีอะไรให้ช่วยครับ อืม อืม
เอานี่
อืม
รับไปก่อนเลยค่าตอบแทน
โอ้โหโอเค บอกมาเลยว่าผมต้องทำอะไร
ดูว่าข้างในมีใครบ้าง กำลังคุยเรื่องอะไรกับกฤษณา แล้วมาบอกทุกอย่างกับผม
ในสายตาคนอื่นเนี่ยคุณเป็นคนดีคุณลงมือจัดการกับสิกาถากูล และในขณะเดียวกันคุณก็ร่วมมือกับเธอ ผมยังรู้มาอีกว่าพี่ชายของคุณเคยเป็นลูกน้องสิกาถากูลด้วยใช่ไหม ถ้าหากคุณเป็นศัตรูกับเธอจริงๆทำไมพี่ชายของคุณถึงทำงานที่นั่นกันล่ะบอกมาสิ มันไม่ใช่ ก็เพราะว่าคุณได้รับเงินก้อนโตที่เป็นสินบนจากสิกาถากูล แล้วจากนั้นครอบครัวของตุนตุนซิงก็ต้องมารับกรรมนี้ อืม
ที่คุณยาดาวพูดมานั้นถูกต้อง เสแสร้งว่าตัวเองซื่อสัตย์สุจริตคุณทำผิดกฎหมายฉ้อโกงต่อรัฐและสังคมเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ นายออกไปได้แล้ว
อืม อืม
โดยที่ยังไม่ได้ฟังคำอธิบายของฉันเลยแม้แต่น้อย คุณก็ตัดสินแล้วว่าอะไรถูกหรือว่าผิด นี่คุณสอบสวนแบบไหนกันคะคุณเป็นคนถามคำถาม แล้วก็ตอบเองอย่างนั้นน่ะเหรอ
คุณนายกฤษณาราชโปรดระวังคำพูดหน่อย
คุณเองก็ ระวังคำพูดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าทั้งเมืองพระคันปุระนั้นรู้เรื่องที่เกี่ยวกับฉัน เรื่องที่ฉันทำงานอย่างหนักและซื่อสัตย์สุจริตมาก รัฐบาลของเมืองพิหาร ตัดสินใจยินดีมอบรางวัลให้กับฉันเพื่อเป็นเกียรติค่ะ
งั้นเหรอ งั้นรางวัลนั่นคงทำให้คุณรู้สึกทะนงตนมากเลยสินะใช่ไหม
เปล่าค่ะ ไม่ใช่ทะนงตน แต่ดิฉันภูมิใจ คุณต้องรู้ว่าความทะนงตนและความภูมิใจนั้นต่างกันมาก เพราะฉะนั้นฉันขอร้องคุณ โปรดจำเรื่องนี้เอาไว้ก่อนที่จะบังคับใช้อำนาจ และประกาศว่าฉันผิด
ผมฟังจากที่คนพูดนั้นเขาพูดกันน่ะก็สรุปได้ว่ากรรมการทุกคนกำลังถามคำถามคุณกฤษณา มีการโต้เถียงกันรุนแรง คุณกฤษณากำลังลำบากนะครับ
คุณนายกฤษณาราช เรามีแฟ้มข้อมูลอยู่จากการอ่านบันทึกข้อมูลที่อยู่ในนั้นเนี่ยเราพบว่าการลงมือกวาดล้างตลาดมืดของคุณและลูกน้องเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักส่วนใหญ่มันไร้ประโยชน์และไม่มีเหตุผลอะไรเลยสักนิดเดียวนะครับ
มันไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลนะคะ ก่อนการกวาดล้างเริ่มขึ้นนั้นมีข้อมูลส่งมาถึงคนในตลาดมืดพวกเขาถูกเตือนให้รู้ล่วงหน้า
คุณชามาบอกว่าการลงมือกวาดล้างเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผล คุณกฤษณาใช้เงินและเวลาของรัฐบาลไปในทางที่ผิด
แล้วตอนนี้คุณบอกว่าที่การกวาดล้างของคุณนั้นล้มเหลวเพราะก่อนจะไปจับกุมพวกพ่อค้าตลาดมืดเนี่ยมีข้อมูลหลุดไปเข้าหูพวกเขาฉะนั้นเราก็อยากจะรู้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณคนไหนกันที่นำข้อมูลนี้ไปบอกกับพวกพ่อค้าตลาดมืดนะฮะคุณช่วยบอกชื่อกับเราหน่อยได้ไหม
ถ้าหากคุณไม่ยอมร่วมมือ และไม่เปิดเผยข้อมูลของคนคนนั้น ฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องนี้นะ
เพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองกฤษณาอาจพูดชื่อเราเธออาจบอกว่าเราเคยนำข้อมูลไปบอกสิกาถากูล
นี่เราควรเปิดเผยชื่อของพี่เขยหรือเปล่านะ เราควรบอกหรือไม่ว่าเป็นนิรมาที่แอบไปเตือนพวกพ่อค้าตลาดเมื่ออยู่ตลอดเวลา
บอกมาสิคุณนายกฤษณาราชใครเป็นคนให้ข้อมูลทำไมใช้เวลาคิดนานนักล่ะคุณมีเจตนาจะพาดพิงถึงใครอย่างนั้นเหรอฮะก่อนอื่นเราจะบอกคุณว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยคุณสามารถถูกกล่าวหาเป็นรายบุคคลนะผมสังเกตเห็นว่าคุณมองไปที่เขาบ่อยๆมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาและอยากจะบอกเราหรือเปล่าล่ะเขาเป็นคนให้ข้อมูลที่คุณพูดถึงหรือเปล่า
หมายความว่าไงครับ คือ ทำไมผมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ
เราอยากได้ยินจากคุณ บอกหน่อยคุณกฤษณาราชทำไมถึงเงียบกันล่ะ
ไม่ค่ะ เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเลย ฉันก็แค่ มองเขาด้วยความหวัง ว่าถ้าเขารู้เรื่องคนที่ให้ข้อมูลแล้วก็ เขาก็ควรจะแจ้งให้ทราบ
คุณมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม สงสัยหรือเปล่าว่าใครกันที่ทำเรื่องแบบนี้
ท่านครับ เรื่องนี้มาจากความคิดคุณกฤษณา เธอน่าจะอธิบายได้ดีกว่าผม ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในสำนักงานของผม ทำงานด้วยความซื่อสัตย์และมุมานะ คำถามที่ว่าผมสงสัยพวกเขาจึงไม่มีครับ
เราคุยประเด็นนี้กันมากพอแล้วมีเรื่องอื่นสำคัญกว่าซึ่งจะเป็นต้องคุยกันเข้าประเด็นเหล่านั้นดีกว่า
เรื่องคนที่ให้ข้อมูลเอาไว้คุยกันทีหลัง ตอนนี้จะเริ่มการพิจารณาเรื่องต่อไป วันนี้คุณจาวนีทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมาก เขาส่งข้อความบรรยายเหตุการณ์สดระหว่างสอบสวนด้วย รายการถ่ายทอดสดกฤษณา ที่กำลังถูกรุมทึ้ง มีสองเรื่องที่จะเกิดขึ้น การเลื่อนตำแหน่งของคุณจาวนี และจุดจบของกฤษณา สยามลาน
ครับนายหญิง
เดี๋ยวไปที่ร้านขนมหวานมีวันลานะ แล้วก็ซื้อขนมหวานทุกชนิดที่มีให้หมดเลยอ่ะ เอาเงินไป
แล้วก็นะสามีคุณทำงานอะไร
เขาไม่ได้ทำค่ะ
<laughs> พวกคุณได้ยินไหมเขาไม่ได้ทำงาน เพราะงั้นพอสามีไม่เอาไหนของเธอเริ่มทำธุรกิจที่มีเจตนาแอบแฝงเธอก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แล้วก็เซ็นอนุมัติเอกสารที่ดินผืนนั้น
นั่นไม่เป็นความจริงนะคะ
มันเป็นความจริง เธอปิดบังเรื่องนี้ไว้เอื้อประโยชน์ให้กับสามี และเมื่อถูกเปิดเผยก็โยนความผิดให้กับตุนตูนซิง ว้าว คุณคิดเอาไว้ล่วงหน้าแล้วและทำตามแผนที่วางไว้ใช่ไหม
คุณอยากพูดอะไรก็ได้อย่างนั้นน่ะเหรอ ตอนนี้คุณกำลังดูถูกฉันนะ
ประเด็นเรื่องนี้นะพักเอาไว้ก่อนดีกว่า ได้ยินว่าพ่อสามีของคุณไม่ชอบที่คุณเป็นผู้หญิงทำงาน แล้วคุณก็แก้เผ็ดด้วยวิธีนี้ เคยรู้สึกไหมว่าพ่อสามีของคุณอาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงานนะ
ไม่มีพ่อดีๆคนไหน ที่อยากให้ลูกของตัวเองป่วย หรือเข้ามาขัดขวางความก้าวหน้าของลูก
ได้แต่งงานกับครอบครัวที่ร่ำรวยคุณคงมีความสุขมาก ใช่ไหม
นั่นเป็นความคิดของคุณ ฉันมีความสุข มีความสุขมาก เพราะว่าฉันได้แต่งงานกับคุณพินทู
ผมยังได้ยินอีกเรื่องหนึ่งด้วยแทนที่จะอยู่บ้านพ่อแม่สามีเนี่ยคุณกลับไปอยู่กับแม่คุณ ถ้าหากเรื่องนี้เป็นความจริงงั้นช่วยบอกเหตุผลหน่อยสิ
คิดว่าไม่จำเป็นต้องตอบคำถามนี้หรอกนะคะ เพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน และคุณไม่มีสิทธิ์ถามกลับเรื่องส่วนตัวของฉัน
คำถามนี้มันเกี่ยวข้องกับการสอบสวนนะคุณกฤษณาราช เพราะหลังจากมีการฉ้อโกงที่ดินเกิดขึ้นเนี่ยคุณมั่นใจว่าสามีคุณไม่มีส่วนรู้เห็น ตอนคุณเป็นเจ้าหน้าที่เขตแล้วสามีคุณอยู่ไหนฮะคุณคงรู้สึกอับอายสิเนาะ
ฉันนับถือสามีของฉันมากค่ะ ได้โปรดอย่าวิพากษ์วิจารณ์เขาแบบเสียหายหายเลยนะคะ พวกคุณน่ะไม่มีสิทธิ์มากล่าวโทษความสัมพันธ์และชีวิตส่วนตัวของฉันนะ ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการสอบสวนนี้เลย ฉะนั้นขอให้เราพูดถึงแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นที่นี่เท่านั้นนะคะ เลิกถามคำถามที่ไม่เอาไหนและไร้เหตุผลสักที อย่าให้การสอบสวนนี้ต้องเสื่อมเสียไปมากกว่านี้
ถ้าคุณทำงานของคุณอย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วคุณก็ไม่ต้องมานั่งตรงนี้และแก้ต่างข้อกล่าวหาพวกนี้หรอกนะ
มีทางเดียวที่จะช่วยกฤษณาเลย ไม่เข้าใจเลย เราควรเชื่อข้อความนี้หรือเปล่า เฮ้ย แต่ลองดูก็ไม่เสียหายอะไรนี่
มีอะไรเหรอฮะ
เออครับเปล่าเปล่าเลยครับไม่มีอะไร
บ้าจริง พิงกี้ยังอยู่ที่นี่ ทำไงดีเราจะเอาข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ได้ยังไง ฮัลโหล สีตาราม พินทูพูดนะ ขอสายโซนูหน่อย
คุณเก่งในการบิดเบือนเรื่องต่างๆรู้จักใช้ถ้อยคำที่ไพเราะแต่ว่าคุณบิดเบือนความจริงไม่ได้
ความจริงคือศีลธรรมของฉัน และฉันขอร้องคุณ ให้ทำหน้าที่หลังจากได้ตรวจสอบทุกแง่ทุกมุมของเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว
นี่โซนู ตั้งใจฟังให้ดีนะ เรื่องอะไรที่อาบอก หลานไม่ควรบอกให้อาพิงกี้รู้ เพราะว่าต่อไปเธอจะไม่ยอมฟังหลาน ทีนี้วางหูแล้วโทรหาเธอโอเค
ครับผม ดูเหมือนการสอบสวนจะจบแล้วฮัลโหล อาพิงกี้นี่โซนูพูดนะครับ จ้าโซนูว่ายังไงจ๊ะ คุณอาไม่ได้ซื้อช็อกโกแลตให้ผมมาตั้งหลายวันแล้วผมอยากจะกินช็อกโกแลตโซนูจ๊ะ เดี๋ยวอีกสองสามชั่วโมงอาจจะซื้อช็อกโกแลตไปให้นะโอเคไม่ครับคุณอาต้องเอามาให้เดี๋ยวนี้เพราะผมสัญญากับเพื่อนว่าจะเอาช็อกโกแลตไปโรงเรียนถ้าคุณอาไม่เอาช็อกโกแลตมางั้นผมจะไม่ยอมไปโรงเรียนและจะฟ้องพ่อด้วยว่าอาพิงกี้ไม่ยอมฟังที่ผมพูดอ่ะเออฟังนะจ๊ะโซนูพยายามเข้าใจหน่อยนะ ตอนนี้อาทำงานอยู่ก็เลยผมไม่อยากฟังคุณอาต้องมาเดี๋ยวนี้ ได้จ้ะเดี๋ยวเจอกัน